สวัสดีครับคำปอย100 เรื่องมวยไทย EP ที่ 686 คลิปนี้พบกับโคตรมวยแห่งสยาม แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมปะทะกับฮลา วิน นักชกชาวเมียนมาเรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 หรือ 2025 ในศึกไทยไฟท์คาดเชือกปลวกแดงกติกามวยไทยวันนี้มาแบบสวมนวม ในพิกัดน้ำหนัก 69 กิโลกรัม กำหนด 3 ยกยกละ 3 นาที เพื่อไม่เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราวพร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม โคตรมวยแห่งสยาม ประเทศไทย
จากเด็กน้อยแดนอีสานออกจากบ้านมาต่อยมวย ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่เพราะมวยเป็นแรงใจ ได้รับการฝึกฝนสู้อดทนทั้งกายใจ สมญานามว่าแสนชัย คือเด็กไทยหัวใจมวย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ฟังเสียงพินแคนจากดินแดนท้องถิ่นอีสานฝากไว้เป็นตำนานขอฝากไว้เป็นตำนานให้เขารู้กันนี่คือมวยไทยดังก้องไปแดนไกลไม่สิ้นใครได้ยินเขาต้องสยบเมื่อได้พบกับมวยไทย โอ้ยละว่าคนงามจังว่าละโอ้ยคนงามอายสิตามใจเจ้า
เอาละขึ้นมาแล้ว เขาละแสนชัยแม่เป็น signature ขาดไม่ได้ก็คือเพลงประจำตัวของแสนชัยนั่นเอง ยังไงต่อ โอ้โหแนะนำตัวเองอย่างเรียบร้อยด้วยเสียงเพลงนั่นเอง เขาละแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม <laughs> แล้วก็ไปไหนต่อนี่ไงคู่ชกของเขาแม่ธรรมดาซะที่ไหนล่ะ นี่ก็คืออาจารย์ภูกิจพรามประยูนกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีแด่เพียงผู้เดียว ตรวจความเรียบร้อยจับโน่นจับนี้ยับหำไปทีหนึ่งก็จับใส่มาไหมอ๋อตบไปทีหนึ่งด้วย แล้วก็มุ่งหน้ามาหาแสนชัยที่มีทรงผมขัดใจสาวๆขัดใจแพ่แม่ขัดใจพ่อ ตบไปทีหนึ่งอ้าวโอ้ซ้ำนี่แหละของโต โอ้ยทรงผม ตัดผมยังไม่เสร็จก็รีบมา ชกต่อยมาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวยฮลาวิน นักชกชาวเมียนมาอายุ 34 ปี น้ำหนัก 69 กิโลกรัม สูง 168 เซนติเมตร ชกมา 74 ครั้งชนะ 43 แพ้ 18 เสมอ 13 ส่วนแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม โคตรมวยแห่งสยาม อายุ 44 ปีย่าง 45 น้ำหนัก 69 กิโลกรัม สูง 163 เซนติเมตร ชกมา 393 ครั้ง ชนะ 341 แพ้ 50 เสมอ 2 แสนชัยเป็นชาวมหาสารคาม มีคำขวัญประจำจังหวัดอยู่ว่า พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร เสร็จแล้วย่างสามขุมกล้าหมดข้างหลังกลับมาสู่มุมเคารพมุมอย่างสวยงาม ทรงผมเนี่ยขัดใจ มีรักแฟนมวยพอสมควร หรือขัดใจสาวๆอ้าวบริกรรมคาถา ก่อนถอดมงคลไฟที่แล้ว แสนชัยทำกับพ่อไว้อย่างไร มาไฟนี้ ดาบนั้นคืนสนอง นี่ไง บอกแล้วไงพ่นน้ำใส่หน้าพ่อ พญานาคหรือไง โอ้โห พ่อรับมุกอีก <laughs> เต็มเต็มเลยนี่ไฟที่แล้วนะครับท่านผู้ชมมาไฟนี้เกิดอะไรขึ้นกับแสนชัย แสนนากา นากาหรือพญานาคพ่นน้ำไปซะเลย เพียงหนักกว่าอีก100 เท่า <laughs> เต็มเต็มเลยแหม่ สะใจสาดิตดีว่าอย่างนั้นเอา บริกรรมคาถาว่ากันไปถอดมงคอกมงคล นั่นเรียบร้อยเบ้ยทรงผมเปิด ข้างหูสองข้าง เอาอะไรบริกรรมอ๋อ ฟันยางรองฟันนั่นเอง อะ เอาน้ำให้ชุ่มชื้นก่อน ไม่ใช่ฟันปลอมนะครับท่านผู้ชม ยางรองฟัน แม่ก้มกราบที่มุม เอากราบที่มุมขอกราบด้วย <laughs> แสนนากา นะ ยกแรกขอเด้งก่อน อาจารย์ผู้กิจสับมือชกยกแรกแหกหมันกางเกงขาว นักชกจากพม่าว่าอย่างนั้น โอ้โห ลูกนี้สวยงามมากแม่ถ้าหัวนอกพื้นเนี่ยช่วยไม่ได้เลยนะเนี่ย เป็นยังไงอายุ 34 กับอีกคนหนึ่ง 44 ที่จริงน่าจะเป็น 45 ด้วยซ้ำเพราะเกิด 2523 เอาไปลบ 68 ดูสิก็เท่ากับ 45 นั่นแหละ แต่นี่ย่าง 45 ไม่มีปัญหาสำหรับแสนชัย บอกว่าจะชกไปเรื่อยๆ ถ้าหากสภาพร่างกายอย่างนี้ดูอย่างนี้ได้ เล็งไว้ก่อนนะประมาณสักอายุ 50 ว่าอย่างนั้นเอายังไง ถีบสกัดไว้ก่อนสั้นกว่า โอ้โห ออก ขวาดอกนี้ ก็ไม่ธรรมดานั้นอย่างแสนชัยนี่นะ อุ้ยยังไง ชกมวยสากลมาแล้วด้วยเป็นนั่นนะน่าวันนี้จะได้ดูม้าดีดกะโหลกไหมเนี่ย โอ้ยอีกครั้งหนึ่ง นี่ ลูกอย่างนี้ ไม่ใช่เถนกวาดลานแล้ว แสนชัยนี่แหละกวาดมองว่าอย่างนั้น เป็นยังไงมองทำไม เสมอเยอะเหลือเกินเอาธรรมดาประเทศพม่าเนี่ยถ้าต่อย ครบยกไม่มีใครน็อกก็ถือว่าเป็นเสมอ นี่เสมอมาทั้ง 13 ครั้ง โอ้โห ยังไงในวัยที่แตกต่างกัน 10 ปีกว่าๆโอ้ย แสนชัยนี่ต่อยสากลมาแล้วด้วยได้เป็นแชมป์พาบ้าอีกต่างหาก แชมป์เฉพาะกาลในรุ่นเฟเธอร์เวทนั่นเอง โอ้ยมีย่ำแมงกีซอนด้วย เคยไหมย่ำแมงกีซอนพี่น้อง คือ โอ้ยอย่าล้อเล่นกับแสนชัยที่สกัดตับฟรีฮาไปอีกที่หนึ่งเอ้า หลอกเนี่ยลูกหลอก แล้วก็ไปด้วยความเร็วนี่อายุนี่แม่ไม่อยากจะบอกว่า 45 หรือ 44 เลยแต่ความเร็วนี่เร็วเกินอ่ะ หลอกหลอกหลอกไม่รู้จะออกดอกไหนอ่ะถ้าใครได้ต่อยกับแสนชัยนี่ก็ต้องปวดหัวต้องกินยาไปก่อนยาแก้ปวดหัว ไม่รู้จะมาหมัดหรือเข่าหรือศอกหรือเตะ ยังไงซาวยุ่งซาวไงไป เอาสิเอาสิ แสนชัย ดูไฟนี่หน้าตานี่อิ่มเอมนะ ดูแล้วอวบอันนะหน้าตา รอยตีนกาเนี่ยหาได้มีไม่เลย หมดยกแรกเฮ้ยใครฟันยางไปเลยเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรมีคนเก็บให้นี่ไงภาพรีเพย์อมเพียงโอ้โห พ่อทำกับพ่อเท่าไหร่เอาคืนให้เยอะกว่าแม่ปั่นพื้นดอกนี้ขาชี้ฟ้าเกดีเลยนั่น
I agree, right?
เห็นไหม
He says they get hypnotized
เตะตัดอย่างนี้เก็บนะเนี่ยพับนอกพับในอย่างเงี้ยไอ้ เสียบขี้โพ่ไปทีเตะตัดหน้าเฉยๆแสนชัย ดอกนี้ก็ไม่ธรรมดา มาอยู่ดูยกที่สองอย่ากระพริบตาไม่มียกที่สามครับท่านผู้ชมนับถอยหลังได้เลยห้ามเข้าห้องน้ำ ห้ามไปล้างถ้วยล้างจานไม่ต้องชงนมให้ลูกดูยกนี้ก่อนเอาละ นับถอยหลังครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้น ที่ปกผมเขียนไว้ เข่าเดียวแม่กองอ่อนเยาะเลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับมองคนนี้โอ้เข้าไป ยังอาศัยเลยมาแล้ว เสียบแบบเฉยๆอ่ะโอ้โหเรียบร้อยเลยอ่ะปวดรวดร้าวโอ้โห โอ้ยตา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 ยอ่ะ นี่ครับอายุไม่สำคัญนะนี่สปิริตของลูกผู้ชายที่ยังมีลมหายใจอยู่บนผืนผ้าใบ ชีวิตที่มีตำนานก็เขาละแสนชัย ก้มกราบโดยไม่ดูอายุนะครับ คือนี่การขอขมาหรือขอโทษขออภัยกันไม่จำเป็นต้องเป็นอายุเท่าไหร่เอา replay ปั๊บเข้าไปนี่ดอกนี้เอาดูไม่ทันอีกมุมหนึ่งสิครับ ปักเข้าไปโอ้โห หายใจไม่ทัน ซี่โครงซี่สุดท้ายอ่ะนะยังไงปั๊บเข้าไปเสียบปักเข้าไป กองอ่อนเนาะอ่อนเงาเหยียดคิ่งนิ่งเหยียดคิ่งนิ่งแปลว่าอะไรก็ดูภาษากายดูก็แล้วกันว่าลักษณะเหยียดนี่คือเหยียดคิ่งนิ่ง <laughs> บางท่านบอกว่าคุณคำปอยภาษาไทยนะก็พอฟังรู้เรื่องแต่ภาษาอีสานแปลหน่อยนะอะไรประมาณนั้น ก็แปลไปตามพอสมควรโอ้โห เจ็บปวดรวดร้าวมาดูกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์ภูกิจพรามประยูรจะยกมือให้ใคร แต่ไม่ต้องสงสัยไปหาคุณเดียวคุณเป๊กบนเวทีได้เลยครับ
ทางการนะเห็นกันจะๆอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ประกาศเลย The winner is โคตรมวยแห่งไทยแลนด์แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยเย้
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ